เนาะ อ่ะทานอาหารกันไปเรื่อยๆก่อน ให้การสนับสนุนบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ทำให้เด็กๆสนุกสนาน วันนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ผมไม่ค่อยถนัดด้วยนะใคร มาสร้าง สันทนาการให้หน่อยทำอะไรก็ได้ พี่ไม่ค่อย
ขวัญกันนะครับ เอานี้ดีกว่า
ใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง สมัครรับสมัครผู้กล้ารับสมัครผู้กล้า ใช่ไหมครับ เป็นวันเด็กแห่งชาติเนาะ วันนี้เป็นวันศุกร์
ใคร ถาม คำถามเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันเด็กนะครับวันนี้เราก็จะถามว่าคำขวัญวันเด็กนะครับของ
เดี๋ยวนะครับ
อ้าวหนึ่ง
1 2 3โอ้เยอะมากเลย เหลืองก็ได้
มา ครับจากฝั่งนี้เลยฮะอาเคแล้วนำตัวเลยครับลูก
ไหนเหรอลูก
3/1
ป.3/1 ป.6/3
โครงการผู้ใหญ่ใจดีกู้ฟรีๆจากรัฐบาลเขาเรียกโครงการเงินล้านน่าชื่นตาบานกันทุกคน
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเพื่อรางวัลแล้ว หน่อยพี่หนึ่งโอเค ได้สองใบครับที่หนึ่งครับ
ได้สองใบ
โอเคครับ โอเคลูกไป
เดี๋ยวนะครับเกมสันทนาการเรายัง นะครับ ครับยืน